เจ้าสบายดีสบายดีสบัยดีข้าพเจ้าบีดออนจันจากนุ่งแขงขมวนเบืองขินบูนข้าพเจ้าเนาะมีความรู้สึกดีใจหลายเมื่อนี้ได้มีโอกาสเนื่อหลายเบื้องฐานฟุซอมเห็นบอบนเน่ได้จังไดย่างมาแต่พุ้นในี่ไก่เติบได้มันกว่าไก่เอาเทอเอาว่าได้โดยเนาะไก่เอาเทอเอาว่าย่างๆ่งยแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจหลายแล้วก็คือว่าเป็นการออกกําลังกายพร้อิวบรรยากาศสม คิวทัศน์งามหลายเห็นวัฒนผู้สมเปลี่ยนธรรมชาติของโลกของของโลกเนาะทีเดียวเห็นวัฒนผู้สมงามหลายสบายดีโอ้ยว่ามันสบายดีต้องกราบขอกกราบอาสาธุเนาะสาธุเนาะสาธุโอ๊เนาะโดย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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายหูเพ่หมู่แป๊บหนึ่งเนาะโดยโดยโดยพระธาตุอินแคว้นใช่ไหมมณีศรีล้านนาโดย พระธาตุอินแคว้นแคว้น,วนมณีศีลานาปูปูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ว้วาวน่ากินแท้ๆเลยอันนี้เขาเอิ้นว่าหมูเสียบคําปายต่อด้วยยำมะม่งวงกุ้งเผาหรือว่ายำกุ้งเผาคำมปายนั่นเองอันนี้ก็คือวัดลัวนั่นเองเนาะอยู่ จังหวัดเชียงรายอยู่เหนือสุดของประเทศไทยนะอยู่ชายแดนติดกับชายแดนอ่าพม่าเนาะแถวแถวเสียงเสยอนั่นเองบ๊ายบาย